ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดกลางกลุ่มปิด เปิดตัวศิลปินใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ค่ายโตเกียว ศิลปินใหม่ผู้ทำงานอยู่เบื้องหลังมาหลายปี เป็นผู้ช่วย เป็นเลขา เป็นแอดมิน สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนล พี่น้องคนไหนที่ยังบ่กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยค่ะ เพื่อที่จะอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันค่ะทุกคน ล่าสุดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้โพสต์นะคะ ลงนะคะ เพจส่วนตัวบอกว่า เปิดตัวศิลปินใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ค่ายโตเกียวค่ะทุกคน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะ หลังจากค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ ได้มาโพสต์เปิดตัวศิลปินใหม่นะคะ ซึ่งในคลิปนั้นนะคะก็จะมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ พูดกลางกลุ่มปิด EP ที่ 27 ค่ะทุกคน บอกว่าเปิดตัวศิลปินใหม่ค่ะ ก่อนที่เราจะมาฟังคอมเมนต์ค่ะ ทุกคนเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สำเนียงเจ้าหวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวมาเลี้ยวใจเบิกบานบุญพบสมภารผ่านผ่านให้มาแม่กลองมาถึงนวลน้องน้อยอดนา ลงเธอใจถึงสมุทรสงครามสายน้ำแม่กลองเที่ยวใจลงแดนงามเป็นเมืองสาวงามสาวลาอลา ลำใจ เอา ดีเลือกผู้เกี่ยวกับลังให้ลุงเลือกผู้เกี่ยวกับลังให้บ้าสับกับอีสานไทยปนกันไปไทยสั่นแล้วมาเจอลากันข้างล่างเรียกลังพาเดินผู้ไทยแล้วก็เบิกน้องคนอีน้องสองเข้ากับกระบอกตาพายาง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 ของแม่ไม่ห่างกระดังเดียวเราไปสองน้องว่าก็พอมาแดงสองน้องแดงมาพ้องใจในบ้านขอเห็นว่ามาพ้องกันก็พอดูไม่ทักกระดอหลังเจ้าฟอ เอ้ย หัวใจไอ้อยู่ งงที่จะหาไปยังหลงที่ไปตายแค่พอหัวใจเข้าบ้านอยู่ไกลลากเขากับแม่เกิดรับใส่ลากเขากับแม่เกิดรับใส่ให้สมดังใจของอายแน่นอน วอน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 รักน้องกับพี่คือน้องความดีองค์เจ้าปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกศิษย์กราบวันขอให้อุปสรรคอย่างนั้นรักผูกพันกับชาวแม่กลอง ลมหวนละพัดมาตามดอกใจบอกเลี้ยวไอ้สิเอ่ยสาวคนสวยให้ที่สั่งกันได้หลายกอดแม่เมืองถึงเส้นทางจะไกลกันแสนเอินบอกไกลเกินให้มีใจหมายมันจากอีสานไอ้คืนมาใหม่รักหัวใจไปน้ำดอกผู้สาวมันบอกละคนโกรธมาดนสิบอมาหาดอกมาหาน้องเอ๋ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ยท่านกันเรื่องหลายบอล
ท่านผู้ชมได้ชมคลิปลงไปแล้วนะคะ หลายคนอาจจะรู้เนาะว่าศิลปินใหม่ท่านนี้คือใคร ศิลปินท่านนี้ก็คือเหวิน รณกรอุดรพัฒถิ่นนะคะทุกคน ซึ่งเขานะคะได้ทำงานนะคะ อยู่กับบอสบิ๊กมานานมากแล้วค่ะ ซึ่งเขาทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะ ตั้งแต่อยู่วงเก่าแล้ว เขาเป็นทั้งผู้ช่วยบอสบิ๊ก เป็นทั้งเลขาบอส เป็นทั้งแอดมินค่ะ เป็นทีมหลังบ้านให้บอสบิ๊กด้วยนะ ตอนนี้เขามาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วนะคะ เรามาฟังคอมเมนต์กันค่ะ ซึ่งคอมเมนต์แรกนะคะ ใต้คลิปนี้ก็เป็นคุณเหวินนะคะ ที่มาบอกว่าขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะครับ เดี๋ยวช่วงที่เข้าไปเซ็นสัญญากับบอสจะไลฟ์สดผ่านทางเพจค่ายอัปเดตให้ดูอีกทีครับนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เหวินด้วยเนาะลุ้นให้พี่เหวินเป็นศิลปินโตเกียวมานานแล้วค่ะ ดีใจมากๆ สมหวังแล้วค่ะ หวังว่าสักวันจะได้เห็นน้องเหวินขึ้นเวที สุดยอดมากค่ะ เสียงดีคือหมอรำวงใหญ่เนาะแต่งตัวใส่ชุดเพชรคือสิขึ้น คือคักเสียงนุ่มๆมากๆ น้องเหวิน ยินดีกับน้องเหวินด้วยนะคะ เรามาฟังคอมเมนต์ของ FC อีกค่ะ บอกว่าวันนี้ที่รอคอยดีใจกับน้องเหวินได้เป็นศิลปินนักร้องดังใจที่ปรารถนาขอให้ตั้งใจทำงาน ขอบคุณบอสบิ๊กที่ให้โอกาสคนดีคนเก่งค่ะ ดีใจน้ำเหวินหลายๆ ได้มาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งว้าวพี่เหวินยินดีด้วยนะคะ ดีใจมากๆ ยินดีกับน้องเหวินด้วยค่ะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์ค่ะบอกว่ายินดีด้วยค่ะไอ้เหวินขอให้เจริญก้าวหน้าปังๆ ขอให้มีบ้านฮักที่รัก และคอย support สนับสนุนเยอะๆนะครับค่ะต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กด้วยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราค่ะ ที่มองเห็นความสามารถของพี่เหวินแล้วให้โอกาส จากเบื้องหลังมาเป็นศิลปินเบื้องหน้าในค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะ ใครมีคอมเมนต์นี้เกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ